เราเนี่ยนอกจากจะเอาเงินมีเอ่อนอกจากเป็นทนายแล้วยังช่วยเหลือสังคม แล้วบางส่วนก็เลี้ยงชีพบางส่วนก็ช่วยเหลือสังคม การที่นายสันทนะนี่นะครับมากล่าวหาในลักษณะเช่นนี้ทำให้ผมเนี่ยเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงและเป็นการลดความ ลดค่าการด้อยค่าลดค่าความเป็นทนายของพวกผมแล้วก็ผมบอกนะครับผมไม่ได้เป็นแก๊งทนายนะครับผมไม่มีแก๊งนะ ผมไม่เคยอยู่กับแก๊งไหนผมเป็นทีมทนายที่มีการปรึกษาหารือในการดำเนินคดีทุกครั้งเวลาผมทำคดีผมจะมีความละเอียดรอบคอบไม่งั้นคุณชูวิทย์ก็คงไม่ใช้ผมหรอกครับ ถูกไหมครับและที่สำคัญเนี่ยการที่เขากล่าวอย่างนี้เป็นการละเมิดผมขายข่าวนะฮะทำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศและวงศ์ตระกูลและที่สำคัญเนี่ยวันนี้ผมก็มาเรียกร้องค่าเสียหายห้าล้านนะครับ เอาห้าล้านพอแล้วก็ให้เขาโฆษณาสื่อทั้งหมด สี่สิบห้าสำนัก ก็โทรทัศน์สิบ หนังสือพิมพ์สิบสี่แล้วก็สื่อออนไลน์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ด แล้วอยากจะถามกลับไปนะครับว่า คุณสันทนะเนี่ยทำคุณงามความดีอะไรให้กับประเทศชาตินี้บ้าง ที่เห็นเป็นประจักษ์ ส่วนผมนี่มีนะครับ ไปดูได้ใน Google Search อนันต์ชัยเนี่ย เยอะไปหมดโดยเฉพาะเรื่องมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนี่ที่ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์ทั้งประเทศเนี่ยผมเคยคิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไหมไม่มีครับ มีผลงานตอนนี้สามสิบสามผลงานแล้วครับและก็จะช่วยเหลือต่อๆไปครับแค่นี้เลยครับที่มาแล้วก็ขอขอบคุณชูคุณชูวิทย์นะครับ ที่มา เป็นกำลังใจให้ผม มีอะไรถามไหมครับ
ทำไมวันนี้ถึงเรียก
คืออย่างนี้ครับผมเห็นว่า เหตุที่เรียกร้องค่าเสียหาย ห้าล้านบาทนี่เห็นว่า คุณชูวิทย์เนี่ยแกเรียกไปแล้วร้อยล้าน แล้วผมกลัวว่าเขาจะไม่มีจ่ายเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขายของสักสองชิ้นผมก็เลยว่าเอ้ยถ้าห้าล้านก็คงมีจ่ายไม่ต้องไปขายของก็เรียกห้าล้านพอครับไม่ต้องมากหรอกครับแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ
อันนี้ข้อหาที่เรามายื่นฟ้องเป็นข้อหาอะไรคะ
อ๋อมีแต่มาโดยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายครับ แล้วเรียกค่าเสียหายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาพูดว่า ท้าเดิมพันพนันเรื่องการคืนใบอนุญาตให้เป็นทนายความ อยากจะบอกว่า ผมไม่ได้ประพฤติชั่ว ร้ายแรงเหมือนใครบางคน นะครับไม่ใช่ครับผมไม่มีครับไปดูครับทนายอนันต์ชัยมีอะไรอยู่เบื้องหลังไหมมีแผลไหม นะครับไม่มีประวัติด่างพร้อยครับเพราะนั้นเรื่องอะไรที่สภาทนายจะต้องมายึดใบอนุญาตผมถ้าผมผิดก็ ก็ก็โอเคครับแต่ว่าผมไม่มีประวัติไงแล้วเรื่องอะไรที่ผมจะต้องไป คืนใบอนุญาตมันเป็นวิชาชีพของผมผมรักอ่ะ ผมไม่ใช่คนชั่ว นะผมผมไม่ทำหรอกเพราะฉะนั้นน่ะคิดใหม่ครับคิดผิดคิดใหม่นะครับมีอะไรไหมครับ ถาม
ก็ก็คุณก็ถ้าไม่อยากผมเรียกคำนี้ก็ไปบอกไอ้คนที่มันประกาศตัวเองว่าเป็นมหาโจรน่ะใช่ไหมเออให้มันไปเป็นเป็นอย่างอื่นซะผมก็จะได้เรียกตาม เหมือนอย่างที่พวกท่านได้ยินทุกคนนะครับ
วันนี้ค่ะทนายบอกว่าจะมีการเรียกค่าเสียหายกันประมาณห้าล้านบาท
กูกูกูผมถึงบอกนะว่าเออ เดี๋ยวฟ้องฟ้องเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องสนุกศาลท่านแล้วไม่ใช่หน้าที่ท่านฟ้องเสร็จเอาร้อยล้าน ฟ้องเสร็จเอาสิบล้านเอาห้าล้าน ไม่ต้องหรอกนะผมผมก็บอกถึงผมมาท้ากันข้างนอกดีกว่าไม่ต้องเอาในสำนวนการสอบสวนน่ะ ไอ้คุณน่ะถ้าคุณยังคิดว่าคุณเป็นทนายแบบที่สภาทนายความเขาต้องการทนายทุกคนมาทำงานผมไม่เห็นเขาต้องโพสต์ถูกไหมไม่เห็นเขาต้องบอกเอาเหตุของคู่ความของตัวความ มาสร้างคอนเทนต์ นะ อ่ะ ผมถามว่าถ้าอย่างนี้นะนี่นี่ที่เดินขึ้นนี่เป็นร้อยร้อยคนในแต่ละวันทนายที่มาศาลเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ทำกันหมดอ่ะถูกไหมแล้วมันเป็นเรื่องสม มันเป็นเรื่องที่มารยาททนายความควรมีไหมปัจจุบันนี้ผมรับราชการมานะมันจะบอกของเขากี่สิบปีก็ช่างผมจบรับราชการมาจนถึงหน้าวันนี้ถ้าจนเกษียณไปแล้วเนี่ย ไม่อยากไม่ต้องเอาอายุความมานับแข่งกันผมก็หกสิบสี่ปี ผมเจอทนายที่เขา เป็นทนายวิชาชีพจริงๆมาคดีกี่คดีใหญ่ๆไม่ใช่ไอ้คดีที่เพิ่งเขาเพิ่งมาคุยไอ้นี่ก็พอไปทำคดีให้ผู้ใหญ่คนหนึ่งก็เอาพูดอยู่นั่นน่ะไอ้ผู้ใหญ่ของคุณคนนั้นหรือเปล่าผมก็ถามต่อว่า ตอบผมสักทีดิ ว่าที่พูดถึงว่าสันขวานน่ะสันทนะไหมตอบหน่อยเออถ้าตอบว่าใช่ผมนะผมจะได้อย่างนี้ผมก็ใช้สิทธิ์ของผมเพราะพูดจังอะนะชั่วเลวร้ายแรงวินัยรู้เรื่องอะไรมั่งไหมอ่ะมีกระดาษใบเดียวก็พูดไปพูดไปถ้าผมชั่วผมเลวอะไรอย่างที่พวกคุณเข้าใจกันผมมาเดินอยู่ตรงนี้ได้ไงในสังคมทุกวันนี้ ผมเดินตรงไหนที่ไหนผมก็ มองตัวเองถ้าคนเขายี่เขารังเกียจผมผมไม่มาเดินหรอกพูดตรงๆไม่มานั่งให้สัมภาษณ์คุยกับพวกท่านให้สถานีท่านเสื่อมเสียไปด้วยนะ
เรียนถามอะค่ะว่าวันนี้มาฟ้องกลับเหรอคะหรือว่ายังไง
ไม่ผมมาต้องการรับคำฟ้อง
อ๋อมา
ผมมารับเลยไม่ต้องไปเสียเวลาส่งนะ พวกอยากฟ้องผมมาคนอย่างผมอ่ะยิ่งยิ่งบอกท่านมาด้วยทุกท่านทราบผมก็พอจะทราบจากพวกท่านนะผมถึงบอกเมื่ออยากฟ้องผมก็มารับคำฟ้องเลยเพียงแต่อยากจะถามเท่านั้นนะว่ารับคำท้าผมเปล่าทั้งสองคนน่ะ ก็เงียบ
คำถามนี่คือร้อยล้านใช่ไหมครับ
เอาร้อยล้านสิอืมมันโหโครงการมันเป็นหมื่นล้านถูกไหมแล้วไปเอาทุนใครมาไอ้โครงการหมื่นล้านเนี่ย รวยจริงหรือเปล่าแปลทุนใครมาแล้ววันนี้เป็นไงอ่ะทำคนอื่นเขาไว้เยอะแยะ วันนี้ก็ถูกถูกตัวเองโดนมั่งอ่ะเครื่องสั่นนะอืม
กรณีที่ได้มีการท้าตอนนั้นเราท้าเรื่องอะไรไปบ้าง
ผมท้าว่าคุณฟ้องผมร้อยล้านน่ะนะ ถ้า ผมชนะคดีคุณน่ะ คุณก็เอามาจ่ายให้ผมร้อยล้านเอาไหม นี่ หรือ ทนายมหาโจรผมบอกคุณเป็นทนายเก่งเพราะคุณพูดสรรพคุณคุณบรรยายซะจนมันเกินสลากแล้วเนี่ยที่คุณพูดเนี่ยนะ ก็ คุณก็ถ้าหากคุณแพ้คดีผมอะ ผมไม่ใช่บอกว่าให้สภาเขามายึดใบอนุญาตคุณผมบอกว่าคุณเนี่ยก็เอาใบอนุญาตไปคืนที่สภาแล้วคุณก็บอกคุณเลิกอาชีพนี้เพราะคุณเก่งเหลือเกินนี่ความสามารถคุณนะบรรยายมาไม่รู้กี่หูกี่คดี ไม่มันจะต้องไปบอกทำไมอ่ะมันต้องพูดทำไมแล้วเนี่ยมันโฆษณาเกินจริงไหมถามหน่อยสิแล้วมีไหมแล้วทนายแต่ละคนนะมีคดีกันเป็นร้อยๆหลายร้อยคดีเขามาพูดไหมสักคดีว่าคดีนั้นเขาชนะอย่างนั้นเขาเก่งเขาเก่งอย่างนี้นู่นนี่ผมไม่เห็นมีวิชาชีพไม่เห็นมีใครเขามาพูดเหมือนอย่างไอ้บางคนอย่างนี้เลยครับ อืม
โอเคค่ะ
แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นไปรับคำฟ้อง
นะ เอาผมรอรับคำฟ้องเลย
จะกลัวไหมครับต้องเจออะไร
ก็อยากก็เขายังอยู่ไหมล่ะก็ดีกลัวจะเดี๋ยวพลาดอีกอ่ะอย่างน้อยก็ยังเจอทนายมหาโจรสักคนก็ยังดีก็ยังได้คำท้าสัก
จะจะ รับได้เลยเหรอคะ เพราะว่าศาลเขาต้อง
ครับ อ๋อเดี๋ยวผมคืนคำร้องพอทอถ้าศาลรับฟ้องก็รอขั้นตอนกระบวนการของศาลพอศาลรับคำฟ้องปั๊บ
ไต่สวนก่อน ศาลรับ
ผมก็จะยื่นคำร้องว่าเพราะเขาจะต้องส่งให้คู่ความนะ
เขาต้องรับไต่สวนก่อนนะคะว่าจะมี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหม
ไม่ใช่คือคำฟ้องเนี่ยต้องส่งให้ผมด้วยเพราะว่าศาลระบุวันไต่สวนวันไหนจะเป็นสิทธิ์ของผมว่าผมจะมา
อ๋อมารับมารับ
แก้คำแก้คำอ่าผมแก้คำฟ้องไหมเพราะฉะนั้น
ก็เหมือนย่นระยะเวลาไปเลย
ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไงเผื่อท่านจะรีบนัดผมก็บอกเต็มใจท่านสะดวกจะนัดวันเวลาไหนผมท่านรีบนัดได้เลยผมก็อยากจะได้ได้เห็นไงคำฟ้องว่าเขาเอาเหตุอะไรมามาฟ้องผมแล้ว
และยื่นยื่นคัดค้านอะไร
ก็ยื่นแล้วเดี๋ยวจะไปสำเนาส่งสภาทนายความด้วย
ยื่นคัดค้านกรณีที่เขามาฟ้อง
ไม่ไม่ใช่คัดค้านคือคัดค้านเขาไม่ได้ คำฟ้องสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์จะเป็นโจทก์นะจะเป็นผู้กล่าวหาจะฟ้องก็ใช้สิทธิ์เขาไปแต่ในส่วนตัวผมเขาระบุนี่ว่าผมเป็นจำเลยถูกไหมเพราะฉะนั้น สำเนาคำฟ้องต้องส่งให้จำเลยคือผม
ก็คือมารับคำฟ้อง
ผมมารอรับสำเนาคำฟ้อง เมื่อรับมาแล้วผมจะได้เอามาดูดูแล้วเดี๋ยวก็นู่นคุณก็ไปคุยกับสภา ทนายความของคุณว่ามันเป็นเรื่องเหตุนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากผมกับเขาไหมอยู่ไหมแล้วเขาก็อย่างเป็นอย่างที่ผมบอกไหมการเป็นทนายเนี่ย ทราบไว้ด้วยไม่มีใครหรอกเขาเอาตัวเอง ทุ่มใส่เหมือนเป็น ตัวความมันมีเหตุอะไรอ่ะทำไมต้องการมา มาเป็นตัวความเป็นคู่ความกับผมก็วันนี้คุณก็ได้ละสมดังหวังแล้วคุณไม่ผิดหวังขอให้รับคำท้าผมครับ อืมนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ